เออ ผมเอ่อก็ได้อ่านข่าวได้อะไรก็รู้สึกตกใจเหมือนกันที่มีคนกล่าวหาพุทธวจนะว่า
อืม
คือ ไม่ต้องไปฝึกอะไรก็ได้เพียงแค่ก่อนทำกาละหรือก่อนที่จะตายนะครับเพียงได้แค่ฟังบทสวดปฏิจจสมุปบาท ก็จะทำให้ไปสู่ปกติที่ดีอะไรประมาณนั้น
อืม
ซึ่งผมผมผมไม่เห็นด้วยนะครับที่ที่ที่เขากล่าวอย่างนั้น
อืม
ก็เลยอยากจะขอให้พระอาจารย์ช่วย อธิบายทำความเข้าใจกับตรงนี้ด้วยฮะ คือเขากล่าวกล่าวว่าพุทธวจนะว่า อ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกคือไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ก่อนทำกาละแค่ได้ฟังบทสวดปฏิจจสมุปบาทก็ถือว่าไปพบที่ที่ดีแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งผมผมผมไม่ไม่เห็นด้วยกับตรงนี้อยากอยากจะให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายครับ
เอ่อ สิ่งดีๆอย่างเนี้ย เมื่อมันไปอยู่ใน บุคคลผู้ประมาท เขาก็เอาสิ่งดีนี้ ไปเพื่อยังความประมาทให้เกิดขึ้น พระสูตรดีๆอย่าง เช่นที่ พระสารีบุตรถามพระผู้มีพระภาค ว่าบุคคลผู้ยังมีกิเลส คนที่มีกิเลสเนี่ยตกนรกทั้งหมดไหม พุทธเจ้าบอกไม่ แล้วก็ตรัสบุคคลเก้าจำพวกที่มีกิเลสแต่ พ้นอบายทุคติวินิบาตนรกแล้ว แล้วก็บอกพระสารีบุตรว่า คำถามนี้จะไม่ตอบ ถ้าไม่ถูกถามเฉพาะเจาะจง เพราะจะยังความประมาทให้เกิดขึ้น เห็นนะ พอคนรู้ภักขุณสูตรว่าโอ้โหจังหวะ timing นี้นะมรณกาเลเนี่ย อินทรีย์แก่กล้าสุด ถ้าได้ฟังคำตถาคตเนี่ยสังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น พระสูตรนี้ตกไปอยู่กับคนผู้ประมาทเนี่ยคว้ามับเลยโอ้โหอย่างนี้ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่เขาประมาทเกินไป เพราะก่อนที่เขาจะทำกาละ ยังมีเวลาอีกมากพอควรที่ ความประมาทเขาจะทำให้ เขาเจอกรรมใหม่ ที่มันปิดกั้น เพราะถ้าคุณประมาท ก็มีโอกาสที่จะพลาด เช่น พอคุณคิดอย่างนั้น คุณก็ปล่อยตัวประมาทพลาดไปทำอนันตริยกรรม เสร็จเลย ใช่ไหม อันนี้แหละ ดังนั้นของดีมันควรจะอยู่กับคนที่ดีที่ไม่ประมาทด้วย พออยู่กับคนประมาท ผู้ประมาทก็ ไม่ได้รับประโยชน์จากของดี การที่เรามีสิ่งดีตรงนี้แล้ว ควรจะเป็นเหตุของความ เชื่อและศรัทธาว่าการหลุดพ้นมีจริง พระธรรมของพระผู้มีพระภาคให้ผลประเสริฐจริง พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเป็นอากาลิโกจริง เราควรมีศรัทธาในตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ควรประมาทในชีวิต ควรจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เพราะถ้าเราประมาทอาจจะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้จริง เพราะบุคคลผู้มีอินทรีย์ผ่องใสก็ยังมีให้ปรากฏ ได้รับผลอานิสงส์จากพระธรรมอันเป็นอากาลิโก คนมีปัญญาเป็นสัพบุรุษก็จะคิดอย่างนี้ คิดในทางที่สร้างสรรค์เป็นกุศล ไม่ยังความประมาทให้เกิดขึ้น แต่พอสิ่งที่ดีอย่างนี้ไปตกอยู่ในมือของคนประมาท ก็บอกว่าสบายแล้วนะอ่าไม่ต้องทำอะไร แต่ตัวเองจะมั่นใจได้ยังไง ว่าในช่วงมรณกาเล จะมีคนมาเปิดคำตถาคตให้คุณฟัง หรือขณะที่เปิดแล้วจะไม่มีใครมาปิด ถ่านจะไม่หมด ไฟจะไม่ดับ